กำลังศูนย์ก็มีค่าเท่ากับหนึ่งอันนับบ้นมีหนึ่งล้านกำลังศูนย์ก็ยังมีค่าเท่ากับหนึ่งเพราะว่าอะไรไม่ว่ายกกำลังศูนย์จะมีค่าเท่ากับหนึ่งโอเคปะฮะต่อไปข้อที่กดข้อที่เจ็ดกดควาที่เจ็ดนะเนีนะค่าเลข,ขยกกำลังที่มีเลขชี้กำลังเป็นติดลบเลขคี่กำลังเป็นติดลบ ให้เราแปลงมันเป็นตัวส่วนแล้วมันจะหายติดลบตัวอย่างเช่นเราจะมี5้ากำลังลบ9้านี้นะถ้าเลขชี้กำลังติดลบอยู่ใช่ป่ะลูกให้เราเปลี่ยนมันเป็นตัวส่วนก็กลายเป็น1ส่วน5พอเปลี่ยน,นเป็นส่วน5ปั๊บไอ้กำลังลบ9จะเป็นกำลัง 9, เสวเฉยๆไม่มีติดลบแล้วแปลงมันมาเป็นตัวส่วนแล้วจะไม่มีติดลบโอเคไหมอันนี้คือหลักของข้อ7นะต่อไปหลักของข้อที่8นะมีอย่างข้อที่8ของเลขชี้กำลังเลขกำลัง หนึ่งและหนึ่งส่วน a L วนกําลังลบเสังเกตคราวนี้มันติดลบแต่เป็นตัวส่วนใช่ปะ่ะให้เราย้ายมันขึ้นไปแบบไม่เป็นตัวส่วนไปเป็น a กําลัง n ส่วนหนึ่งก็เท่ากับ a กําลัง n เลยเนอย่างเช่นเรามีหนึ่งส่วนเก้ากำลังลบห้าให้เราเปลี่ยนเป็นเก้ากำลังห้าส่วนหนึ่งเท่ากับเก้ากำลังห้าเห็นปะ นะสลับกันกับตอนเมื่อกี้นะกต่นในชี้มันจะไม่เขียนส่วนหนึ่งการจะหนักเขียนส่วนหนึ่งเพื่อไม่ให้หนูงโงโอเคปะ่ะด้สลับนะต่อไปข้อที่เก้าบทข้อที่เก้าข้อที่เก้าเอส่วนดีนะฐานเป็นเศษส,นะส่วนนะเป็นเศษส่วนนะแล้วก็มียกกำลังลบเอ็น <c oughs> เวลาอย่างนี้เวลาหนูคูณเข้าไปเนี่ยมันจะกลายเป็นเอกำลังลบเอ็นดีกำลังลบเอ็น แต่เวลาเป็นอย่างนี้ปบเขาจะเรียกว่าผลมันไม่สาเร็จเวลาผลสําเร็จที่ถูกต้องเร่ลขชีก้กําลังจ็ต้องไม่ติดลบให้หนูสลับกันบนล่างมันก็จะหายติดลบเอา B ขึ้นไปไว้ข้างบนเอา A ลงมาไว้ข้างล่างก็จะหายติดลบทั้งคู่ใช่ไหมสลับตัวกันแค่นี้เองนี่คือกฎของข้อที่9นะนะง่ายเดี๋ยวเรามาลองกัทํากฎข้อที่1ก่อนเฮ้ย1ก่อนเป็นการดูนนะ